สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่เพจสร้างลูก 2 ภาษานะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากสอนลูกพูดภาษาอังกฤษด้วยตัวเอง และอยากจะพัฒนาภาษาอังกฤษของตัวเองนะคะ ก็ไม่ควรจะพลาดเพจของสาลี่ค่ะสำหรับวันนี้นะคะสาลี่จะมี 5 ประโยคเด็ดที่เราสามารถนำไปพูดกับลูกได้ทุกวัน ที่สำคัญที่สุดสาลี่แนะนำว่าเราควรจะพูดกับลูกทุกวันด้วยค่ะ สำหรับประโยคที่1นะคะสาลีจะเริ่มจากประโยคที่ง่ายๆก่อน เพื่อให้คนฟังเนี่ยสามารถที่จะค่อยๆเรียนรู้แล้วก็ฝึกลิ้นของตัวเองในการออกเสียงประโยคต่อๆไปที่จะยากขึ้นนะคะ ประโยคแรกคือ I love you. I love you ออกเสียงตามสาลีได้เลยนะคะ ประโยคนี้เนี่ยเราใช้พูดได้ทั้งวันเลย มันเป็นประโยคที่ positive มากๆ และมันทำให้ลูกรู้ว่าเรารักเขา แล้วก็เราจะ support เขาทุกอย่างนะคะ มันทำให้ลูกมีความมั่นใจ ตามมาด้วยประโยคที่2ค่ะ ประโยคนี้ก็จะเริ่มยาวขึ้นนิดนึงนะคะ ทุกคนตามสาลี่มาเลย I like it when you จุดจุดจุดเติมเอาค่ะ เราชอบว่าลูกทำอะไร เราบอกลูกด้วยประโยคนี้ค่ะ แม่ชอบจังเลย เวลาที่หนู จุดจุดจุด I like it when you sleep early. I like it when you sleep early. ชอบมากเลยลูก ตอนที่หนูเข้านอนแต่หัวค่ำแม่ปลื้มมากเลยค่ะ I like it when you do dishes for me. I like it when you do dishes for me. ชอบมากเลยค่ะลูก แม่ชอบหนูมากเลยตอนที่หนูล้างจานให้แม่ เห็นไหมคะ ประโยคนี้เราสามารถเอาไปใช้ได้ตลอดเลย ชื่นชมอะไรลูกพูดประโยคนี้ได้เลยนะคะ ประโยคต่อมานะคะสาลีมักจะใช้พูดตอนที่ลูกทำอะไรที่มันดีๆ แล้วสาลีก็จะบอกว่าแม่ภูมิใจในตัวหนูมากๆเลย ประโยคนี้จะออกเสียงยากนิดนึง หลายๆคนชอบออก am am นะคะสาลีอยากจะให้ทุกคนปรับนิดนึงค่ะ I นะคะ แล้วก็ am เนี่ย เวลาที่มันเป็นตัวย่อนะคะ เราจะออกเป็น I'm I'm มันจะเป็นเหมือน I และจบด้วย m I'm proud of you. I'm proud of you แต่เราเชื่อมกันนะคะ I'm proud of you. I'm proud of you, sweetie. I'm proud of you. Good job. You did a good job. I'm proud of you. แม่ภูมิใจในตัวหนูมากเลยค่ะ หนูทำได้ดีมากๆเลย อีกประโยคนึงที่น่าสนใจไม่น้อยไปกว่ากันเลยค่ะ ก็คือ I trust you.
I trust you นะคะ หรือ I believe in you. I believe in you นะคะสองประโยคนี้เอาไว้ใช้นะคะ ในการให้กำลังใจลูกเนาะเวลาที่ลูกทำอะไรแล้วลูกลังเลนะคะ เราสามารถที่จะ encourage เขาก็คือให้กำลังใจเขาผลักดันเขาด้วยสองประโยคนี้ค่ะ I trust you. I trust you. I believe in you. I believe in you นะคะ รับรองว่าถ้าเอาไปพูดบ่อยๆ มันก็จะลดความเคอะเขินลงค่ะ ออกเสียงตามสาลี่บ่อยๆ ฟังคลิปนี้หลายๆ รอบนะคะ มันจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะฝึกตามไปด้วยกันได้ สำเนียงเราจะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ พยายามปรับจริตนิดนึงนะคะ ให้มันดัดนิดนึง ให้มันตามสาลี่นะคะ มันจะได้ทำให้คุณสามารถพูดได้ใกล้เคียงกับเจ้าของภาษามากยิ่งขึ้น และประโยคสุดท้ายของคลิปนี้ค่ะ เอาไว้ให้กำลังใจลูกเหมือนกันนะคะ อย่าลืมว่าการเป็นแม่เราจะต้องให้พลังบวกกับลูกนะคะ และประโยคนี้สามารถนำไปใช้ได้เลยทันทีค่ะ เวลาที่ลูกลังเลที่จะทำอะไรบางอย่าง หรือลูกแบบแหมจะยอมแพ้อยู่แล้ว จะเลิกทำอยู่แล้วนะคะ เราสามารถที่จะผลักดันลูกนะคะ ให้พลังงานบวกกับลูกด้วยประโยคนี้ค่ะ I know you can do it. I know you can do it, sweetie. Don't give up. I know you can do it. แม่รู้หนูทำได้ลูก อย่าเพิ่งยอมแพ้ อย่าเพิ่งเลิกค่ะ Don't give up. I know you can do it นะคะ เหมือนกับที่สาลี่รู้ว่าทุกๆคนที่ดูคลิปสาลี่ในวันนี้ คุณสามารถทำได้เช่นเดียวกัน คุณสามารถพัฒนาตัวเองไปเป็นคุณพ่อคุณแม่สองภาษา และคุณสามารถพัฒนาภาษาอังกฤษของตัวคุณเองได้เช่นกัน I know you can do it. และเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ